วันนี้เริ่มเอาอ่า Prim ไปฝึกนั่งชักโครกนะคะ เขาจะมีอุปกรณ์อันเนี้ยเป็นฝารองนั่งชักโครกของเด็ก ก็สวมลงไปแล้วก็นั่ง เมื่อเช้าไปนั่งชักโครกจริง อุ้ย Prim ชอบมากเลย นั่งอยู่เลยบอกฉี่ฉี่ฉี่แต่ไม่ฉี่ไม่อึอะไรทั้งสิ้นนั่งเล่นอย่างเดียว เอาขึ้นจากชักโครกก็ไม่ยอม แล้วนี่ติดใจต้องเอาลงมาด้วยเนี่ย เอาลงมาเล่นด้วย <laughs> ชอบมาก อ่าไหนสาธิตซิทำยังไงขี่ยังไงขี่ยังไงขี่ให้ป๊าป๊าดูซิขี่ยังไงก็ขี่กันยังไงเนี่ยอ่ะแม่ช่วยจับอ่ะขี่ยังไงอ๋ออย่างเงี้ยเหรอเออแล้วก็ฉี่ใช่ไหม อืมจะฉี่อ่า
ไอ้ดักกู
ป๊าป๊าทำไข่ให้วันนี้กินใหญ่เลย เดี๋ยวเก็บไว้กินกลางวันด้วยนะพี่ป้อม เพิ่มซุปอย่างหนึ่งแล้วก็กินกับไข่เนี่ย นี่ตัดออกมากินได้เยอะแล้วเหมือนกันเดี๋ยวป้อนอีกหน่อยนึงอ่ะ แล้วก็เก็บ อ่ะให้พี่ป้อมป้อนนะลูก
อะไรเขียวเขียว
ผักบรอกโคลี อ่ะแล้วก็เด็ดขนมปังใส่เลยชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย มากิน